ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ปณิธานยิ่งใหญ่เป็นบันไดให้เด็กไทยไปตามฝันทุ่มเทสุดใจหวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันได้เป็นอย่างฝันเป็นช้างตัวนั้นช้างศึกไทย ใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทยฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฝัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดทุ่มเทสุดหัวใจ สร้างคนรุ่นใหม่ให้มีใจให้มีไฟไปตามฝันอย่าไปยอมแพ้ หวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันไปยืนตรงนั้นติดธงไปโรงทีมชาติไทย ใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทยฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความฝันอยู่ไม่ไกลต้องไปคว้าจะไปคว้า มัน บนเสื้อตัวนั้นธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฝัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย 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 ฟุตบอลร้อยแปดคือตัวจริงฟุตบอลไทย
สวัสดีครับกลับมาพบกับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดไลฟ์นะครับหลังเกมการแข่งขันวันนี้เรามาก่อนต้องบอกว่าจบสองคู่แล้วก็จบไปแล้วสองคู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราช้ากว่านี้เนี่ยเดี๋ยวไปชนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วโอ้โหเยอะเลยนะครับเพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ย ต้องบอกว่าไทยลีกไปชนพรีเมียร์ลีกดีกว่าเนาะ ก็จบไปแล้วคู่หนึ่งอาร์เซนอลนี้เอาชนะไบรตันอ่าเสมอไบรตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ขณะที่หลายๆเกมของไทยลีกวันนี้แม่มันเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์อาลินะครับฟุตบอลเมาเทนคุยแบบนงถกก่อสร้างครับไทยถาวรวัสดุก่อสร้าง แล้วก็โปรทเวนตี้โฟร์นะครับอ่ะวันนี้มีสี่เกมนะครับแต่ว่าจบไปแล้วสองเกมหนึ่งเกมไม่ยิงกันซะเลยอีกหนึ่งเกมเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆทดเวลาบาดเจ็บยิงกันสามประตูจากที่ อ่า ตามอยู่หนึ่งสอง ตามอยู่ศูนย์สองนะครับจบสองประตูต่อสามสุโขทัยไล่ไม่ทันนะครับ อ่ะมา ไล่เรียงกันนิดนึงอาจจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับวันนี้ เกม ที่หนองบัวนะครับพิชยะสเตเดียมอ่าหนองบัวพิชยะเจอกับเมืองทองนะครับหนองบัว ตัวหลักๆกิตติคุณแจ่มสุวรรณอ่าชาวินศรีจานเปาโรคอราโดนะครับจากกิจสงมาวิชิตธานีฮอเก้ฟิลิเป้มาคัสฮาเบอร์นะครับหนองบัวกลับมาดูมีชีวิตชีวาอีกครั้งเอาอย่างนี้ดีกว่า ขณะที่ เมืองทองเนี่ย แม่คือพวกเขาเพิ่งชนะราชบุรีแต่ว่าสามวันดีสี่วันไข้นะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคือปัญหาของพวกเขาคือจังหวะจบสกอร์นะครับ เมืองทองมีกิติพงษ์ภูแถวเชือกฟาบิโอบาวนะครับสาพรแดงศรีจักรพันธ์ไพสุวรรณกรวิทยาสาธิตซองโด อาลีซิสโก้คักคณะคำยกพิชาอุทาเดนิสบุชชานะครับเกมเนี่ยคือมันมีโอกาสไหมก็ก็ต้องยอมรับว่ามันมีโอกาสนะครับแล้วก็หนองบัวพิชยะเนี่ยมีโอกาสยิงเข้าประตูแต่ วี อาร์ จับว่าไปทำฟาวล์ก่อนที่บอลจะเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับ ขณะที่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บคณะคำยกเนี่ยได้แปรจ่อจอแบบจ่อๆเลยนะแต่ว่า มันดันแป๊ก ออก หลังไปนะครับทำให้ไม่ได้ประตู ต้องบอกว่าไม่ได้ประตูชัยนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยนะครับทำให้ เมืองทองกับหนองบัวเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ขณะที่คู่คู่นี้สนุกมากนะครับเป็นสองทีมที่ผลงานผมบอกว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดีกว่า สุโขทัยมีกิติพันธ์แสนสุขอับดุลลาฟิดบืออาเฮงสริงคานโฮมสุภาคลาวดิโอนะครับจากกิจเวชพิลมทัศนพงษ์หมวดดารักษ์สิโรจน์ฉัตรทองจิตปัญญาที่สุดจอห์นบัจโจมัตติอุสลีมานะครับขณะที่อุทัยธานีจะชนะโคราชอยู่แล้วก็ไม่ชนะนะครับ มีบุญเกียรติวงศาแจ่มทิตาธรอักษรศรีจูเลโอเซซ่าวัฒนาพลายนุ่มนี่วิลเลียมเมเนเชอร์เบนจามินเดวิดลูคัส เซราฟิมนะครับโจนาธานอากูเดลโล เกมนัดนี้อุทัยขึ้นนำก่อนจากเจมส์เบเลสฟอร์ดนะครับแบ็คขวาลูกครึ่งที่เคยติดทีมชาติใครจำได้หลังจากนั้นนาทีที่สามสิบสี่โจนาธานอาคูเดโรเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับ ขณะที่ล่าสุดอ้าวเชียงรายขยับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เพราะว่าผู้เล่นของอ่าประจวบไปเล่นกันหน้าประตูแล้วก็ โดนฉกเข้าไปยิงเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนี่นำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ เชียงรายขึ้นนำนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับ อ่า พอนำสองศูนย์แล้วเกม ต้องบอกว่า สุโขทัยก็ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีไฟดับนิดนึงนะ แล้วก็ดับประมาณห้านาทีก็แก้ไขได้เก้าสิบบวกหนึ่งคลาวดิโอตีไข่แตกมา แต่เก้าสิบบวกสามอุทัยนำอีกริคาโดซันโตส สามหนึ่งนะครับแล้วศิโรจน์ฉัตรทองเก้าสิบบวกเจ็ดมาไล่เป็นสองประตูต่อสามไล่ไม่ทันนะครับสุโขทัยแพ้คาบ้านให้กับอุทัยธานีสองประตูต่อสามนะครับ อ่ะก็ต้องดูว่า แม่สุโขทัยเล่นแบบนี้ ไม่กระเตื้องแบบนี้นี่จะไหวหรือเปล่าขณะที่โคราชก็นำระยองอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเดนิสมูเลโลยิงตั้งแต่นาทีที่สามสิบ นะครับก็ ผมว่าโคราชเป็นหนึ่งทีมที่ที่น่าสนใจนะเพราะว่าพวกเขา ใช้นักเตะดาวรุ่งแต่ว่าเป็นดาวรุ่งที่ที่มีประสบการณ์ พอสมควรเลยนะครับธนชัยหนูลาด ตัวเก่าๆอ่าแอนโทนีแสนอันโตนิโอแสนใจรักเต็ก ฮูล่าณัฐนันท์เบี้ยสำริดสมเกียรติคุณมีณัฐวุฒิเจริญบุตรนี่นักเตะเหล่านี้ส่วนใหญ่ ต้องบอกว่าผ่านเกมมาได้ดีในระดับหนึ่งนะครับก็ทำได้ดีแล้วก็นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับโคราช ตอนนี้เข้าสู่นาทีที่ห้าสิบแปดอยู่ดูว่าระยอง จะรักษามาตรฐานได้หรือเปล่าเพราะว่า แม่ เล่นหลังจากที่ชนะ บี จี มาแล้ว มาช็อตแบบนี้ไม่ได้นะครับชนะทีมใหญ่มาแล้วมาเจอทีมเล็ก สอยนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาเพิ่งแพ้ประจวบมา เพิ่งเสมอเมืองทองมานะครับอ่ะก็ดูว่าจะกลับมาได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับ ระยองเพราะว่ายังไม่หมดเวลาแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับขณะที่ตอนนี้ประจวบโอ้โหชนะระยองมา สามศูนย์ ตอนนี้โดนเชียงรายขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเชียงรายสถานการณ์ของพวกเขาอย่างที่บอกนะครับว่าเชียงรายไม่ดีเอาซะเลยนะครับพวกเขาแพ้การท่าเรือแพ้ บี จี แล้วก็แพ้ บุรีรัมย์มานัดนี้ขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ต้องเป็นกำลังใจให้การท่าเรือเชียงรายกันนะครับสำหรับแฟนบอลของเชียงรายขณะที่ประจวบถือว่าสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลย เพราะว่าเกมล่าสุดเพิ่งเอาชนะมาได้สามประตูต่อศูนย์นะครับอ่ะ ก็มันมีข่าวนิดนึงนะว่า สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับเลื่อนโปรแกรม การแข่งขันนะ เลื่อนโปรแกรมการแข่งขันเป็นวันที่สิบเอ็ดและวันที่สิบสี่ตุลานะครับขยับโปรแกรมการแข่งขันแล้วนะครับก็ลองดูนะครับรอบ รอบแรกสิบเอ็ดแล้วก็นัดชิงชนะเลิศวันที่สิบสี่ตุลานะครับอ่ะลองติดตามกันดูนะครับเชียงรายได้ประตูขึ้นนำจากชินวัตรประจวบมอนนะครับ อ่ะพรุ่งนี้นิดนึงพรุ่งนี้การแข่งขันวันอาทิตย์นะครับ ก็แบงคอกยูไนเต็ดเจอกับลำพูนนี่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีคู่หกโมงในราชบุรีเจอการท่าเรือนะครับคู่หกโมงครึ่งเนี่ยขอนแก่นเจอกับ บี จี แล้วก็บุรีรัมย์เจอกับนครปฐมพรุ่งนี้สี่คู่ติดติดกันเลยนะครับอ่าเป็นต้องติดตามว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเพราะว่าพรุ่งนี้แย่งจากฝูงการท่าเรือกับบุรีรัมย์ด้วยนะครับอ่ะวันนี้มาเร็วไปเร็วนิดนึงเพราะว่าฟุตบอลก็ยังเตะกันอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปชนกับฟุตบอลนอกด้วยเนาะก็เลยอ่ามาก่อนแล้วกันจบไปแล้วสองคู่นะครับอ่ะขอบคุณผลิตภัณฑ์อาลินะครับลูกฟุตบอลเมาเทนคุยแบบนงถกก่อนสร้างครับไทยถาวรวัสดุก่อสร้างแล้วก็โปรทเวนตี้โฟร์นะครับวันนี้มาเร็วไปเร็วหน่อยนะครับพรุ่งนี้มาติดตามหลังฟุตบอลจบกันครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ปณิธานยิ่งใหญ่เป็นบันไดให้เด็กไทยไปตามฝันทุ่มเทสุดใจหวังไว้อีกไม่นานต้องสักวันได้เป็นอย่างฝันเป็นช้างตัวนั้นช้างศึกไทย ใจไว้ให้ดีทุ่มเทสุดพลังให้เต็มที่อย่าลืมความฝันที่เรามีช้างศึกไทยฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงเล่นส่งมงยิงเข้าไว้ หนทางความ ไปไกลต้องไปขวาจะไปขวา มัน บนเสื้อตัวนั้นมีธงชาติไทย ฟุตบอลร้อยแปดเอาจริงสร้างสิ่งดีๆเอาไว้ สานฝันฟุตบอลไทยให้ยิ่งใหญ่ให้เกรียงไกรชัยคาฝัน มาร่วมใจกันที่วันเว ฟุตบอลร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทย ฟุตบอลร้อยแปดทุ่มเท